มีดมาฟับคอขาดแน่นอน
ก็ถ้าเขาให้ใช้มีดก็ฟันคอขาด เหมือนมะเร็งร้ายไหม
อืม
แล้วคุณยังไม่ตัดทิ้งอีกเหรอ
จับได้เผลอๆก็หลุดคุณพีระพันธุ์จะ
ก็ก็พอที่เห็นนั่นแหละถึงต้องทำงี้นโยบายนี้ไม่ใช่แค่ไปเปลี่ยนโทษประหารนะจะต้องเปลี่ยนทั้งกระบวนการด้วยหนึ่งต้องปรับเป็นว่าถ้ากระทำความผิดทุจริตโกงชาติประหารชีวิตก่อน สองต้องปรับวิธีการสืบสวนสอบสวนให้ฟ้องภายในหนึ่งปีรวบรวมพยานหลักฐานและให้ศาลมีอำนาจไต่สวนได้เองด้วย
ฮะ
พูดง่ายๆคือคุณรวบรวมหลักฐานไม่ดีให้ศาลไต่สวนเพิ่มได้อีก
โอ้
ผมนึกบอกไม่ใช่แค่นี้ไงถ้าเราจะเอาจริง
เออ
ถ้าขยายเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เอาไปประหาร มันต้องแก้ที่ผมเตรียมไว้ก็ขบวนการด้วย
ครับ
ต้องฟ้องภายในหนึ่งปี ไม่ต้องห่วงเพราะว่าจะให้เปลี่ยนระบบเรื่องนี้ให้ศาลไต่สวนเองด้วยด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นหลักฐานคุณไม่ดีศาลไต่สวนเอง
นี่อดีตผู้พิพากษานะคุณผู้ชมบอกก็
ก็ก็ก็เพราะจากประสบการณ์ถึงได้รู้ไงว่าจะให้ทำได้เร็วทำยังไงต้องทำยังไงไงไม่ใช่แค่กำหนดโทษพิพากษาตัดสินคดีโดยเร็ว
เออ
ไม่อย่างนั้น วันนี้โกงใช่ไหมกว่าจะจับได้ใช่ไหม
ฮะ
กว่าจะสอบสวนสืบสวนชั้นตำรวจชั้นอะไรเสร็จรอไปกี่ปี
บางคดีเป็นสิบครับ
อ่าเห็นไหม
อืม
มันจะไปกลัวอะไร เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่โทษประหารต้องปรับกระบวนการ สอบสวนฟ้องคดีด้วย
ฮะ
แล้วก็รวมไปถึงกระบวนการลงโทษด้วยคือต้องบังคับคดีตามคำพิพากษาภายในหนึ่งปี
อันนี้ใช่ด้วยใช่ไหม
เราอยู่ด้วยกัน
นี่
คุณคุณต้นสแกมเมอร์วันนี้ อยากให้ตำรวจจับใช่ไหม
อยากสิ
เออตำรวจจับไหม จับบ้างไม่จับบ้าง
ถ้าจับได้จับได้ไล่ทันก็เอา
พอจับลงโทษข้อหาอะไร
ฉ้อโกง
เออได้แค่นั้นอาชญากรรมข้ามชาติก็ยังฉ้อโกงไม่เกินสามปีสำหรับประเทศไทยใช้ได้ไหมผมถึงบอกว่าแล้วให้ตำรวจจับจับจับอ่ะ
ฮะ
มีกฎหมายหรือเปล่าวันนี้ แล้วใครเป็นคนออกกฎหมาย
โอ้
ก็ไอ้พวกทุนเทาที่เป็นสภาอยู่ไงหน้าที่นิติบัญญัติ
เออเออ ฮะ